โอ้เกือบผมโม่ครับ <laughs> นี่เกือบนี่
ปลาตะเพียน
มันก็เป็นปลานาเลย โอ้ ขนาดปลานิลยังลอย
ครับผมสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เรามารอน้าอึ่งกันนะครับผม เตรียมอุปกรณ์นะครับเหมือนย้ายบ้านเลยนะครับผม อุปกรณ์เยอะมากนะครับ อันนี้ยังของน้าหนึ่งยังไม่เอาออกมานะครับผม วันนี้เรารอน้าอึ่งมารับนะครับผม ขี่ วีโก้ผมไปไม่ไหวนะครับน้ำมัน ตอนนี้เป็นเวลา 4:30 นะครับผม ยัง เห็นดวงจันทร์อยู่เลยนะครับ
ตู้ไปบ่ไกลหรอก
ครับผมตอนนี้ ออกรถตู้ ออกรถเรียบร้อยนะครับผม ในดวงตามีแต่ความหวัง
เออความหวังปานใด เจอผีหลอกมันนั้นสิเว้าเหตุการณ์ให้ฟัง
เอาเลยได้
อะไรสอน
อ๋อเฮ็ดเสียงอีนั่นก็ฮ้องไว้เลย
โอ้ยกูเฮ็ดแต่ช้อนอยู่นี่จุกานช้อนจู้แล้ว
ฟังยามใดร้อนยามนั้นเนาะ
อ๋อก็ยังบ่เคยฟังที่เสียงได้จาน ว่าผีหลอนไปเสียงใด
โอ้เสียงมันโหยหวนเนาะ
เออเสียงไปได้หวะ
โอ้ยไหลสด TikTok ว่าดิ
บ่บ่อยไร
อ่านไว้อ่านไว้ก็เสียงมันเป็นแบบนี้แหล้ว
โอ้ยเสียงขึ้นมานี่
แบบนี้แหละ แมนแต่ว่าหากเป็นเสียงไข่ๆเสียงไม่ยิง เสียงห้องอยู่ประมาณ4เถื่อ เถื่อที่4จันลังเก็บเวทกลับบานเลยแหละ สิ่งที่จับได้ขั้นตอนแรก สะพายกระเป๋าเงินกับโทรศัพท์อยู่นั่น
ไอ้อยู่ยังเอากระเป๋าอยู่ บ่อยว่าเอายังเลยเลย
<laughs>
แล้วผมว่าโอ้ย บ่เห็นฝ่ายเห็นกิน
โอ้ย อันมีเบียร์ป๋องหนึ่งเด้ให้จันอึ้งอีกเลยนะ
ดึกมาได้เนี่ย มาแดดบ่ออกบ่จางหาย
หมอกนะครับผมเข้าเขตนครพนมหมอก
โอ้ยหาว่าเป็นม้า
ระยะการมองเห็นนะครับผมจักเมตรจานนี่10 เมตร
15 เมตรประมาณ
15 เมตร
ว่าเป็นม้าเลยมึงอะ
ระยะการมองเห็น15เมตรนะครับผม
โอ้ลงแห้งอีหลีเลย
ตัดหมอก
ถ้าเป็นทางสองเลนตะกี้เส้นนี้โอ้ย
เห็นรถบัสคือแต่คน
เป็น
ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตร
เดี๋ยวกลับคืนว่าสิว่า
มีแต่ประหยัดสูบ
เนาะพี่หนึ่ง อีก1 กิโลเมตรแล้วกลับคืนว่าสิว่า
บักพริก
นั่งค้างข่อยได้ว่า พ่อบ่ฮู้เรื่องเลย อยากกินมุกปลาซิวเนาะ กินกับข้าวเหนียวมีอยู่บ่
คือโครงการนั้นหนึ่งไว้ ซุมเจ้าซอยอุดหนุนข้อยเด้อ ตอนนี้ บ่รู้ว่าจะสิเป็นหยัง
ใกล้จะถึงเวลาลงเบ็ดนะครับผม วันนี้เล่นแบบใหม่นะครับผม สองชิ่งยกนะครับลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
ในยีลงก่อนไหนขอเวลาเลยเอาลงเลยนะครับขอเวลาเลยนะครับ เอา7 โมงตรง ปลาตัวแรกเบียร์1 ขวดนะครับ
บสนตัวเล็กบอบนึง เอาคือบอกครูบอยจัดนะปลาตัวแรกขึ้นค่าคัน <laughs> มีแห้งยาวเลย
รางวัลอยู่เนาะ
<laughs> ในรางวัลแล้วมีแห้งเลยอยู่ในใจ
จะได้กินเบียร์เนาะวันนี้ จะได้กินเบียร์เนาะโอ้โบโบ ท่านบอกกินผมรับเคมเลยครับ
ดูครับ
ตะเพียนเผาเลย เป็นพอลงไปไม่กินเดียวนะ
คือปรับเลย
สวยตะเพียน
ขึ้นเอ็น ตะเพียนเขาตกปลานิล
โอ้ซ้ายปาก มีอาการคุไม้บ่ได้ตัว มีอาการทุกไม้เหรอ ผมมีทุกไม้ที่อาการมุ่นถอนเนี่ยครับ สวย ย่อกันเลยเนาะทางน่ะ โอ้ยบทซับมันเนาะ
นี่เข้าไปจับสวิง ตื่นนะ เจ้าจับสวิงเขาแบบหนีดีกว่า
อะไรกันวะ
ไปกันวะ
ไม่ใช่ครับ ครับ ครับ ปล่อยก่อนจ้ะ ที่มันถือว่าคิดได้เลยนะ มันก็มืด โดนแล้ว
นะครับ
โอ้ผมเกือบ
คันมันอ่อนคันมันอ่อน
เกือบซับที่นี่นี่ นึกว่าที่นี่ เกือบซับเนี่ยทีนี้
คุณเบสถอนมาทานไป
<laughs>
ปลาครับผม สายน้อยอะบกะฮะ
ผมคือกันผมเล่นเอาก่อน เดี๋ยวจังล้างดอก เอาป่ากินก่อนเนาะ
ปลากินครับพอแล้ว
ป่ากินมันไว้ใจได้ไง
เพียงมัน เพียงก็เอา
โอ้ตัวแรกเลย
โอ้เสียง
อนุญาตฝนตก วืดลงเลยลงสองคอใส่เลย
อยาก
ปกติพี่เห็นเป็นคันสั้น อย่านะเหยื่อผสมเยอะนะวันนี้
เขาเก็บตัวมือ ที่ไหน มัน
ไม่ได้ครับช่วงยุดยาวนะมันยุดยาววันที่อย่างนี้
ไม่ได้
นี่ ช่วงปลายเดือน
ลุกมันตก มาแล้ว
บ่มี
โอ้โห
ไม่เห็นเดือด
ตึงตึงตึง
หรือว่าอาจจะเปลี่ยนระยะไปนี่คือบ่อยู่กัน ลงไปแล้วกินทำไมเนี่ย
อยู่แรก
เห็นบ่ รอยตัวมันกินเนื้อลง ปืนอยู่ข้างบน หลังเลยเป็นเลย
สวัสดีครับ
โอ้เป็นป่านะครับอยู่นี่ถือว่าเป็นป่า คอยไง ลงไปอยู่
ไปกันไงไปกัน ไปไง กินไปผล
ที่ใส่
กินโม่โม่
บ่รู้
ไม่ได้ทำ เที่ยวเขาเป็นนักเล่าส่วน
ปลายปี
ลงไปเลยแม่ลอยเนาะ ลอยทำไมอยู่ตรงนั้น พูดไปเถอะวะ พูดโอ้ นี่คือลองหลินลังลอย
กดไหน กดรอไปจะขอใหญ่วะ มีอากาศ
มีพานท้ายอยู่ข้างบน พานท้ายข้างบนแล้ว
ถามหน่อยมีอาการ
ขาดเลย
กินแสดงว่ากิน
กินมองมา มาบุกคม
เยน้อย ถ้าเดี๋ยวซับถ้าเดี๋ยวซับวะ มุมอัพเนี่ยขนาดมุมอัพเนี่ย กล้องผมยก มันไปกินพุ่นไปกินหมายเลข10กว่า ลอยเลย โอ้ยหมายนั่นเลยหมายเด็ด ไอโจไม่กล้ามาหรอกกลัวมันเป็น เดือน แล้วนะผม
เดี๋ยวแมทคลิปอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมีกล้องสองทุ่นให้ดูนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังสั่งมาอยู่นะครับ ฝากกดติดตามไว้รอดูเลยนะครับ
ใจ เบื่อแต่จอแหละ ตีออกขวา
หลังหน้านี้
ก็ใส่มันบัน
ด่า
เสียงหลาย เสียงหลายเสียงหลาย
ครับ
โทรศัพท์ตากแดด
ขวาเลยนะตัวนั้น บ่ได้ที่ได้ สุดเลยเด้ ตามตึกเลย
โอ้ โอ้เกือบผมโม่งเอา
<laughs>
โอ้ช็อตนี้สวยได้นี่เนี่ยทำคอนเทนต์บ่นะเนี่ย
นี่เกือบนี่
ปลาตะเพียน
มันก็เป็นปลานาเลย
มันปลานิลซะเนาะ นี่ช็อตวี
เอาให้แล้วเอาให้แล้วเมื่อวาน อยู่
ไอ้เพื่อนกินแล้ว
มันกระเติมให้กูถือแหละ
ขนาดปลานิลยังลอย เคยเจอ
โอ้ลื่นลงคอเลยวะ
เด็ดขายบ่
โดนแล้ว
เด็กกิน ผู้ใดเดินนะเขา อืม อืม
โอ้มาไม่เป็นไงกินไปเลยเนาะ
กินมันปลามันกินกับปลาอุดเดียวเนาะ
ต้องห่อตั้งแต่ตอนมันอันนั้นพุ
พักอยู่กินเรื่อยๆในนี้เนาะ
เออ
อันเดือดนี่เดือดไปเดียวกันเช้าเนี่ย
ห่อไว้เลย แล้วมันสีใหญ่ในถุงมันขาว อืม
นานๆกินตัว
อืม อืม เออผู้ใดเอ็ดผู้ใดครัวกับผู้นั้นแหละเนาะ อืม อืม เป็นอะไร คักอยู่บ่สนอยู่เลยมีการอยู่บ่
ดากบ่
เห็นตอนปลาลอยมาอยู่
งานดีนะเพื่อเข้าถมได้ดี เอาหลังให้บริการขนาด
เดี๋ยวครับ
ดี
อืม
เรื่องของ
เล็กน้อย
เรื่องของผมนี่ตะเพียนล้วนๆนะว่าที่
เต็มปาก
เรื่องของผมนี่ตะเพียนล้วนๆนะเนาะ
พกกับบทธรรมดาแล้ว ทรายซ้ำเนาะ
ได้การขนาดนี้
มันเป็นผืนทรายซ้ำปักลง
มันยังไม่พ้นเนี่ย
พกมันแสดงมันเป๊ะเลย กินุกบ่
ดังโพด มีหลายของผม มีหลายของผมเด้อ
ใส่กับซอยน้อยบ่ คือยก
ชุดที่สามเราอันประกอบ
ขึ้นเลย ลงแล้ว
เยอะใหญ่เหรอ
ป่า
ตัวนะ
ลงลึกพอ
สี่ห้า ไม่กินอากาศเลยเลย
ฮะ จิกๆเลยจมเลย
ค่อยๆบ่
ต่อแล้วก็จมเลย
สุดตะปินะ
โอ้ยขาจับ ขาจับมัน
ในโจรในโลกเรา ไม่มี
มีการ
ฮัลโหลพี่ คือโบมาเสร็จมาดิ ได้อยู่โอ้พากินดีเลย ครับครับครับ ยังเหลือหมายว่างหนึ่งสองสามหมาย เลือกลงเลยแต่หมายหัวบอกนะ ครับครับ จานเพื่อนกำลังชิมา แล้วไปเสร็จก็ อีลี่นี่ เจ้าก็ย้ายแล้ววะ
ถึงนะกดก็แล้ว ก็ถ่ายรูปนำน้ำมันที่ถ่ายให้นำเลย ครับผมสรุปผลงานปลารวมวันนี้รอดแห้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไปเผาดูเมียกิน
เดี๋ยวไปแก้ข้อส่ง
มันย้อนแสงอยู่ตัว บ่ ฮะเอาดีเลย ทางไหนมองยานบ่แจ้ง นี่นะครับผมปลารวมวันนี้นะครับ เจ็ดตัว 1 2 1 2 3 4 5 6 7 7ตัว ปลานิล7หางนะครับผม ปลาตะเพียนอีก3หางนะครับ มาครับผม กระบะ สรุปผลงานเดี๋ยวคู่แฝดวันนี้นะครับผมทีมงานทั้งหมด เดี๋ยวของน้าหนึ่งนะครับรอของน้าหนึ่งโตไปเอาของตัวหนึ่งมาเนี่ย มาเลี้ยงกันดีกว่ามันดีๆดีกว่าไงมันบ่เห็นเลยนะ อันนี้ปีกจะลังขอไปในของเจ้าน่ะกล้องข่อยมันก็เป็นนี่วะ เดี๋ยวรอของน้าหนึ่งมานะครับผม แต้มของผมนะครับวันนี้ว่าได้กี่แต้มเดี๋ยวจะฟังยังเบิ้งสินับ ว่าเราได้กี่แต้มนะครับผม อันนี้ปลาตะเพียนก็นับนะครับผม1แต้ม ปลานิล2 3 4 5 6 7 8เอ้าปลาตะเพียนกูก็มี อยู่นี่หนี8 9 10 แต้มนะครับอยู่ในกระชังอีก2ตัวนะครับผม10ตัว เนี่ยปลานิลสรุปกูได้กี่ตัวปลานิลกูนะ ฮะ รู้แล้วหาตัวนึง ตัวนึงเอาไปนี่นี่ตัวนึงมองอย่างนะ นับ ปลานิลนะครับผมได้7ตัวเดี๋ยวแบ่งให้ ญาติข้างบ้านนะครับผมคนละตัวนะครับเอาไปเผานะครับผม คนละตัวนะครับ เดี๋ยวแบ่งให้2ตัวนะครับผม ให้ยายนะครับ ให้ยายเพ่ง1ตัวนะครับผม ไอ้เพ่งปลานะ
อันเด้ใส่ได้บอลที่เทิงเทิงเทิงเหรอเด้หันหันนี่เด้
ตัวได้เลยวะ
กูล่าง กูล่างแล้วเรียบร้อยไหม เมียนไว้ให้เขา
นี่นะครับผมมันก็ฝืนวะ คือดินคือเรา ว่ามันดินตกนี่เด้อ เดี๋ยวตัวนี้จะไปให้
หาพ่อเขาจะเอาบ่พ่อเขาบ่นี่นะ
อีก1ตัวนะครับผม หาไอ้ติ๊กปลาเนี่ยไปเผากิน มีร้านตกปลาก็ได้กินปลา นี่นะครับผมแบ่งให้มาเผากินนะครับผม ได้เยอะไม่รู้จะทำอะไรนะครับผม